สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เราอยู่กันที่สุโขทัยอำเภอสวรรคโลกนะครับ มาดูวิธีการ หมักฟางนะครับเพื่อเพิ่มปุ๋ยในนานะครับ อ่าแล้วเป็นการลดต้นทุนนะครับลดต้นทุนการใช้ปุ๋ยใช้ยาลงไปครับอันนี้กำลังปั่นฟางครับ อ่านะครับให้เป็นดูเป็นตอนๆไป นี่ครับหลังจากปักดำได้ประมาณ หนึ่งสัปดาห์นะครับ ข้าวก็จะประมาณนี้ครับ อ่านี่เป็นนาดำนะครับนาดำสวรรคโลกสุโขทัย นะครับหลังจากปักดำได้หนึ่งสัปดาห์นะครับ ทำการหว่าน แร่ภูเขาไฟใบหยกนะครับ ไร่ละหนึ่งกระสอบครับพี่น้องครับ พื้นที่ตรงนี้สามสิบห้าไร่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ข้าวเขียวเสมอกันนะครับพี่น้องครับ อ่าเราจะสังเกตเห็นนะครับว่า ใบกวดตั้งนะครับแล้วก็เริ่มแตกกอครับซูมให้ดูใกล้ๆเลยครับพี่น้องครับอ่าซูมให้ดูใกล้ๆครับมีขุยไส้เดือนครับครับ เนี่ยครับมีขุยไส้เดือนนะครับพี่น้องครับ ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ ปักดำได้หนึ่งสัปดาห์ครับหว่านแร่ใบหยก นะครับวันนี้ได้มีโอกาสลงมาดูนะครับ ที่ อำเภอสวรรคโลกสุโขทัยนะครับไม่มีแมลงรบกวนนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ตลอดเลยครับสุดลูกหูลูกตาริมนู้นนะครับที่ผมสาดไปไกลๆนั่นเป็นริมที่ เราถ่ายตอนช่วงปั่นฟางนะครับปั่นฟางหลังจากหมักเทนเดอร์นะครับตรงนี้เป็นคันกลางครับพี่น้องครับตรงนี้เป็นคันกลาง ก็จะประมาณนี้ครับพี่น้องครับเริ่มจะ เห็นความแตกต่างคือ ไม่มีแมลงรบกวนนะครับและข้าวก็เริ่มแตกกอนะครับ ใช้ใบหยกไปไร่ละหนึ่งกระสอบนะครับ นี่ครับ มุมนี้ ที่เรา สวัสดีครับอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เราดูการปักดำตอนอายุได้หนึ่งสัปดาห์แล้วก็หลังจากปักดำหนึ่งสัปดาห์นะครับวันแรกใบหยก ปัจจุบันอายุข้าวหนึ่งร้อยกับสามวันครับพี่น้องครับกขห้าเจ็ดที่สวรรคโลกครับได้มีโอกาสลงมาดูอีกครั้งหนึ่งครับปัจจุบันออกรวงเข้าสีแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ยสุดลูกหูลูกตาเลยครับพี่น้องครับสวยเป้งเลยครับเม็ดใส นะครับ เริ่มต้นก็ตั้งแต่เบื้องต้นเลยนะครับ คือเรานำเทนเดอร์มาปั่นฟางมาหมักนะครับแล้วก็ปั่นฟางนะครับเพื่อเพิ่ม แร่ธาตุต่างๆในดินเพิ่มปุ๋ยนะครับเอาฟางมาทำปุ๋ยนะครับแล้วก็หว่านแร่ใบหยก นะครับฉีดพ่นกิ่งทองเนี่ยครับ ข้าวก็จะประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ โอ้โหสวยสุดลูกหูลูกตาครับเม็ดใสแจ๋วเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ ไม่มีเชื้อรานะครับไม่มีเชื้อรา ไม่มีเชื้อราแล้วก็แมลงมีกวนบ้างครับเล็กน้อยไม่ลุกลามนะครับ ลดต้นทุนการ ใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ ลดต้นทุนการใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ อ่าค่าก็จะประมาณนี้ครับ ถ่ายให้ดูทั่วๆครับรอบๆนะครับอันนี้ซูมใกล้ๆเลยครับ ให้ดูเม็ดดูรวงนะครับแล้วก็ สังเกตที่ใบธงนะครับ ใบธงจะสมบูรณ์นะครับทั้งๆที่ข้าวเข้าสีเข้าเม็ดแล้ว ภาพกล้องจะใสๆหน่อยครับเพราะ เดินคนเดียวถ่ายคนเดียวครับพี่น้องครับ นะครับ นี่ของจริงนะครับไม่มีจกตา นะครับ ปาดตรงนี้คือรวงใหญ่ นะครับ สวยเสมอกันหมดเลยครับสุดลูกหูลูกตาเลยตั้งแต่ริมที่เรามาถ่ายตั้งแต่ติดตามตั้งแต่ตอนปั่นฟางแล้วก็ นะครับตอนที่ปักดำไปเจ็ดวันแล้วก็ใส่แร่ใบหยก นะครับแล้วก็ฉีดพ่นกิ่งทองทุกๆสิบห้าวันนี่ครับพี่น้องครับ เม็ดข้าวจะประมาณนี้ครับ อ่าเม็ดใสเม็ดแต่งนะครับออกสองชั้นนะครับพี่น้องครับลูกข้าวแขนงน้อยๆก็ออกครับพี่น้องครับ นะครับ น้ำหนักดีนะครับรวงง้อมรวงง้ำเลยนะครับ เป็นที่น่าพอใจครับดูสีครับดูสีเม็ดข้าว เต็มโค้งครับพี่น้องครับแบบนี้เขาเรียกว่าเต็มโค้งนะครับ อ่านี่แหละครับ รวงสุกหมดแล้วแต่ใบธงยังสมบูรณ์ครับ นี่ครับ เราเดินถ่ายทั่วๆครับให้เห็นเดินถ่ายทั่วๆให้เห็นนะครับเหลืองอลามเต็มทุ่ง เป็นทองเลยครับพี่น้องครับ นี่แหละครับคือ การลดต้นทุนใช้สามเกลอของเรานะครับเริ่มต้นแต่หมักฟางแล้วก็หว่านแร่ใบหยก แล้วก็ฉีดพ่นกิ่งทองทุกๆสิบห้าวันนะครับ พี่น้องเกษตรกรท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามได้ทุกช่องทางครับ นะครับเรามาติดตามและถ่ายจริงๆจากพื้นที่จริงนะครับ อันนี้คือผลผลิตที่ได้ครับพี่น้องครับ รวงเหลืองเป็นทองเลยแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ